เครื่องในไก่ครับ เต็มๆเลยครับ ว้าวแซ่บจนเบิดถ้วยนะครับผม นี่ครับผม แซ่บหลายจนได้ซื้อกลับบ้านนำครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกับผมนะครับกับช่องนยูนกินนะครับผม วันนี้สิพาไปหาแนวกินแซ่บๆนะครับแถวนี้เขาเอิ้นว่า ร้านขนมจีน30 บาทว่าซั่นครับผมไปเบิ่งกันครับ ว่า หน้าตาสิออกมาน่ากินน่าทานส่ำใดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านครับ นี่ บรรยากาศร้านครับขนมจีน นี่ไก่เวลต้นนี้ครับ
จ้า
นี่น้ำยาอย่างแน่นอนครับ
เหลือไก่ปลาแล้วก็ปลากะทิค่ะไก่ก็เหลือเครื่องในอยู่ค่ะ
อ๋อ อันนี้น้ำยาปลาป่ะครับ
ค่ะปลาลาว
อ๋อเอานี่ครับที่นึง
จ้ะ
นี่ครับเอาสั่งน้ำยา
เดี๋ยวพี่เขามาน้ำกัน
ปลานะครับ ใส่อันนี้น้ำไหนบ้างครับ
ได้ค่ะได้
ใส่เครื่องในน้ำเนาะครับ
จ้าได้หมด
นี่ครับผม ไปครับรอชมหน้าตาอาหาร มาแล้วครับ อ้าวกินคนเดียวคือได้2ถ้วยครับ อ๋อครับผม อันไหนไทยอันไหนลาวอ่ะอันนี้ลาวของเรานะครับ นี่ครับ ขนมจีน30 บาทนะครับวาสันครับผมมาครับ แซ่บๆร่วมกันครับผม นี่ เปลี่ยนบรรยากาศกินนะครับมันนี่มัน กินที่ร้านนะครับ โอ้ ก็ได้ หลายอยู่นะครับผมนี่ครับ เครื่องในไก่ ใหญ่ๆเลยครับ รสชาติก็ดีครับ น้ำยาก็ได้ รสชาตินะครับได้กินถึงเครื่องนะครับ ต้องมาลองครับ อันนี้ก็ตั้งอยู่ อำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นครับผม เครื่องในไก่ครับ เต็มๆเลยครับ น้ำยามันมีบะเขือพอนะ ลูกชิ้นปลาก็มีครับ เครื่องในไก่เต็มๆอีกหนึ่งชิ้นครับ ครับ อีกชิ้นครับ นี่ครับเครื่องในไก่ เป็นไตนะครับ และบางที่ก็เอื้อนว่าเย้ยครับเย้ยไก่ แซ่บคักครับ การที่เรากินอาหารนะครับ เวลาเราเคี่ยวนะครับ เวลาเราหย่ำเนี่ยครับเราก็ต้องเคี่ยวหรือว่าหย่ำให้มันแหลกๆนะครับ แล้วก็ เวลากระเพาะย่อยนะครับก็สิทำงานได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ร่างกายเราก็สิได้ดูดสารอาหารจากที่เรากินเข้าไปนะครับ ได้หลายที่สุดคือกันนะครับพอเรากินข้าวแล้วก็ต้องตามด้วยน้ำนะครับ ผมนี่ น้ำเปล่านะครับ การกินน้ำนะครับเราก็ต้องกินให้มันได้บ่ต่ำกว่า6-8แก้วในแต่ละวันนะครับผม สงสัยข้างสอดครับผมทุกท่านขอโทษขออภัยครับ ฟ้าวโพด ข้างหัวใส่บ่เสียเลยก่อน ก็ เอาครับผมครับนี่ก็ถือว่า อิ่มท้องนะครับคุ้มค่านะครับแซ่บนะครับ สมกับ ที่ได้ยินเสียงล่ำลือมาก็เลยลองมาซิมเบิ่งนะครับ ถ้าท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วก็ ขอฝากนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาเว้านัวหัวม่วนกันได้เด้อครับผมถ้ามี กิริยาวาจาใด บ่เหมาะสมนะครับก็กราบขอโทษขออภัยไว้นำครับผม สุดท้ายนี้ก็ท่านใดที่มารับชมนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับอายุมั่นขวัญยืนครับเฮงๆปังๆมั่นๆครับไปพบกันคลิปหน้านะครับว่าเฮาสิมี แนวแซ่บๆมาสู่เบิ่งสู่อยู่สู่กินอิหยังอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีหลายๆครับ ครับไปกินที่ร้านซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับผม แซ่บหลายจนได้ซื้อกลับบ้านนำครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ